วันนี้บ่าวต๊อบจะพามาทำฉู่ฉี่กุ้งกันครับสำหรับฉู่ฉี่นะครับเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับแกงราดครับปุกขิสีแดงส้มแตกมันครับแต่เขาจะข้นกว่าแกงเผ็ดครับรสกลมกล่อมหวานนำนิดๆไม่เผ็ดมากเหมือนแกงเผ็ดครับแล้วก็หอมกะทิด้วยครับ ขั้นตอนแรกนะครับบ่าวต๊อบจะนำกุ้งแม่น้ำมาคลุกกับแป้งทอดกรอบหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับเราจะนำกุ้งของเราลงมาทอดให้เหลืองกรอบนะครับ พอกุ้งของเราเริ่มกรอบแล้วนะครับเราก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็นำมาวางบนจานนะครับ เรียงให้สวยงามเลยนะครับ แล้วต่อไปเราจะมาทำน้ำซอสฉู่ฉี่กันเลยครับ น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกแกงเผ็ดหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราจะผัดให้พริกแกงของเราหอมไปเลยนะครับ ให้พริกแกงของเราแตกมันครับ พอพริกแกงของเราแตกมันแล้วเราจะนำกะทิลงมาหกช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้กะทิของเราแตกมันแล้วก็มีความเข้มข้นครับ แล้วเราจะมาปรุงรสกันเลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาว แล้วเราก็ผัดให้ส่วนผสมของเราละลายเข้ากัน เราจะผัดจนกว่าน้ำราดของเราจะมีความเหนียวเหนืดนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับเราจะนำไปราดบนตัวกุ้งของเราเลยครับ ราดให้ทั่วเลยนะครับ แล้วเราจะโรยด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยครับ แค่นี้เราก็จะได้ฉู่ฉี่กุ้งที่น่ากินแบบนี้แล้วครับทุกคนลองไปทำดูครับแล้วบ่าวต๊อบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม